คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่า วิธีที่คุณดูแลตัวเองในเรื่องส่วนตัวตอนนี้ มันยังเหมาะสมกับร่างกายที่อายุเกิน หกสิบ แล้วหรือเปล่า คำถามนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันในชีวิตประจำวัน แต่มันสำคัญมาก และควรจะได้รับการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาครับ ผู้ชายวัยผู้ใหญ่หลายคนมีข้อสงสัยเงียบๆ เกี่ยวกับความต้องการทางเพศ ความปรารถนา และร่างกายของตัวเอง โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่รู้สึกอยู่นี้ปกติหรือเปล่า หรือว่าควรจะเลิกเรื่องพวกนี้ไปแล้ว ความจริงก็คือการพูดถึงเรื่องการช่วยตัวเอง หลังอายุเกิน หกสิบ ยังคงเป็นเรื่องต้องห้ามในสังคมไทย แม้แต่ในที่ที่ควรจะให้ความสำคัญกับสุขภาพ ความเงียบนี้ไม่ได้ช่วยอะไร แต่กลับทำให้เกิดความอับอาย ความโดดเดี่ยว และการขาดการเชื่อมต่อกับตัวเอง วันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่องหยาบคาย หรือเรื่องสมรรถภาพทางเพศนะครับ แต่เป็นการชวนคุณมามองร่างกายของตอนนี้ด้วยสายตาใหม่ เพราะสิ่งที่เคยได้ผลในอดีตอาจจะไม่ได้ผลเหมือนเดิมแล้ว และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นสัญญาณว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ ร่างกายคุณเปลี่ยนแปลง พัฒนาไป และต้องการการดูแลแบบใหม่ สวัสดีครับ ผมแพทย์หญิงอริยาสุขกุล แพทย์เฉพาะทางด้านทางเดินปัสสาวะที่ทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว วันนี้ผมอยากเริ่มบทสนทนาที่จริงใจ ไม่มีการตัดสินเกี่ยวกับวิธีการเชื่อมต่อกับความสุข ส่วนตัวของคุณอย่างปลอดภัย ดีต่อสุขภาพ และมีศักดิรี เพราะความเป็นอยู่ที่ดีในเรื่องส่วนตัวของคุณยังคงมีความสำคัญ และร่างกายของคุณยังคงสมควรได้รับความเอาใจใส่และความเคารพ การช่วยตัวเองหลังอายุ หกสิบ ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องปกติ แต่ยังมีประโยชน์อย่างมากต่อสุขภาพด้วย น่าเสียดายที่ผู้ชายวัยผู้ใหญ่หลายคนแบกรับความเข้าใจผิด ว่าการต้องการความสุขส่วนตัวในวัยนี้เป็นเรื่องไม่เหมาะสม ไม่จำเป็น หรือแม้กระทั่งน่าอับอาย แต่ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นครับ ความปรารถนาของคุณไม่ได้หายไปตามอายุ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไป จากมุมมองทางการแพทย์ การกระตุ้นตัวเองมีประโยชน์หลายอย่างที่พิสูจน์แล้ว ประการแรก มันช่วยส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดในอวัยวะเพศ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาการทำงานของการแข็งตัว และป้องกันการฝ่อของเนื้อเยื่อ ประการที่สอง มันกระตุ้นต่อมลูกหมาก ช่วยให้ต่อมลูกหมากทำงานและแข็งแรง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยในวัยสูงอายุ นอกจากนี้ในช่วงที่ถึงจุดสุดยอด ร่างกายจะหลั่งสารเคมีต่างๆ ที่ช่วยลดคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด ทำให้อารมณ์ดีขึ้น และมีสมดุลทางอารมณ์ และที่สำคัญมันยังช่วยให้นอนหลับลึกและฟื้นฟูได้ดีขึ้น เพราะช่วยผ่อนคลายระบบประสาท และส่งเสริมความรู้สึกผาสุก ไม่ใช่เรื่องของการหมกมุ่นกับเซ็กส์นะครับ แต่เป็นการยอมรับว่าความสุขก็เป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพ การให้อนุญาตตัวเองในการสำรวจร่างกายด้วยความเคารพและการดูแล ไม่ใช่การกระทำที่เห็นแก่ตัว แต่เป็นวิธีที่ทรงพลังในการเชื่อมต่อกับตัวเอง และดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะใช่ครับ แม้หลังอายุ หกสิบ คุณก็สมควรที่จะเพลิดเพลินกับร่างกายของตัวเองด้วยอิสระและศักดิ์ศรี เมื่อเราโตขึ้น ร่างกายของเราเปลี่ยนไป และนั่นรวมถึงวิธีที่เราสัมผัสความสุขด้วย หลังอายุ หกสิบ ปี ผู้ชายหลายคนเริ่มสังเกตเห็นว่าการตอบสนองทางร่างกายไม่เร็วหรือรุนแรงเหมือนเมื่อก่อน แต่นี่ไม่ได้หมายความว่ามีอะไรผิดปกติ ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของร่างกาย ที่ต้องการความเอาใจใส่และการดูแลแบบใหม่ตอนที่คุณอายุ หกสิบ ขึ้นไป ผิวหนังบางลง และมีความไวมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าอาจระคายเคืองได้ง่ายขึ้น จากการเสียดสีที่รุนแรง ปลายประสาทที่เคยตอบสนองอย่างรวดเร็ว ตอนนี้อาจต้องการเวลานานขึ้น หรือการกระตุ้นที่นุ่มนวลกว่าเพื่อให้ถึงระดับความสุขเท่าเดิม นอกจากนี้หลอดเลือดยังอ่อนแอกว่า และอาจตึงเครียดได้ หากไม่จัดการร่างกายด้วยความระมัดระวัง ส่งผลต่อการไหลเวียนในบริเวณส่วนตัว เมื่อเทียบกับตอนอายุ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ที่ร่างกายดูเหมือนจะทำงานแบบอัตโนมัติเกือบจะทั้งหมด ผู้ชายวัยผู้ใหญ่ต้องการแนวทางที่ใส่ใจมากขึ้น ช้าลง เอาใจใส่มากขึ้น และนั่นไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นวิวัฒนาการ การเปลี่ยนวิธีที่คุณมีความสัมพันธ์กับร่างกาย ไม่ได้หมายความว่าคุณสูญเสียความเป็นชายไป แต่คุณกำลังเข้าสู่ขั้นตอนที่ความสุขอาจจะลึกซึ้งขึ้น เชื่อมต่อมากขึ้น และไม่หุนหันพลันแล่นเหมือนเดิม มันเหมือนกับการเปลี่ยนเกียร์เพื่อชื่นชมทิวทัศน์ได้ดีขึ้น ร่างกายไม่ตอบสนองต่อแรง แต่ตอบสนองต่อการมีสติ การดูแล ความนุ่มนวล การยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะรับฟังตัวเองด้วยหูใหม่ สัมผัสตัวเองด้วยมือใหม่ เพราะสิ่งที่เคยเร็วและอัตโนมัติ ตอนนี้อาจจะช้าแต่มีความหมายมากขึ้น และถ้าคุณให้โอกาสตัวเองในการปรับตัว คุณจะค้นพบว่าความสุขไม่ได้หายไป มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้น ตอนนี้ผมอยากพูดถึง สาม ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดที่ผู้ชายวัยผู้ใหญ่มักทำโดยไม่รู้ตัว และวิธีแก้ไขที่ถูกต้องครับ ข้อผิดพลาดแรกที่พบบ่อยมากคือ การรีบร้อน ตึงเครียด และไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน หลังจากหลายสิบปีที่เชื่อมโยงความสุขกับความเร็ว หรือเป้าหมายที่ต้องบรรลุ ร่างกายจึงทำงานแบบเฉยๆ การเคลื่อนไหวแบบกลไก จิตใจฟุ้งซ่าน การหายใจตื้น แต่แนวทางนี้ที่อาจได้ผลในวัยหนุ่ม กลายเป็นอุปสรรคร้ายแรง หลังอายุ หกสิบ ทำไมหรือครับ เพราะระบบประสาทไม่ตอบสนองเหมือนเดิม ภายใต้ความกดดัน เมื่อคุณรีบร้อน ร่างกายเข้าสู่สถานะเตือนภัย กล้ามเนื้อตึง หลอดเลือดหดตัว และแทนที่จะขยายตัว เพื่อช่วยการไหลเวียน การไหลของเลือดกลับลดลง ส่งผลโดยตรงต่อการแข็งตัว ความไว และระดับความสุข นอกจากนี้จิตใจไม่ผ่อนคลาย ซึ่งทำให้ร่างกายไม่สามารถจมอยู่ในประสบการณ์ได้ วิธีการรีบเร่งและเป็นอัตโนมัตินี้อาจทำให้เกิดความไม่พอใจ การขาดการเชื่อมต่อทางอารมณ์ และแม้กระทั่งความรู้สึกไม่สบายทางร่างกาย และที่แย่ที่สุดคือถ้าทำซ้ำบ่อยๆ ร่างกายจะเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงความสุขกับความตึงเครียด ไม่ใช่กับความปลอดภัยหรือความเพลิดเพลิน ข่าวดีก็คือสิ่งนี้เปลี่ยนแปลงได้ครับ ทำอย่างไร ลดความเร็วลง หายใจลึกๆ และสร้างพื้นที่ที่เงียบสงบ และเป็นส่วนตัวที่ไม่มีการรบกวน หรือแรงกดดันจากภายนอก ให้เวลากับร่างกายของคุณ ไม่ใช่เรื่องของการทำนานขึ้น แต่เป็นเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น การช่วยตัวเองไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นโอกาสในการเชื่อมต่อกับตัวเองใหม่ เมื่อคุณให้ความสนใจอย่างมีสติกับร่างกาย แทนที่จะเป็นแรงกระตุ้นแบบอัตโนมัติ ความสุขจะกลายเป็นจริงมากขึ้น ยาวนานกว่า และดีต่อสุขภาพมากขึ้น ข้อผิดพลาดที่สองที่พบบ่อย และเงียบงันที่หลายคนทำโดยไม่รู้ตัวคือ การใช้แรงกดมากเกินไประหว่างการช่วยตัวเอง มันอาจเริ่มจากความพยายามที่จะรู้สึกมากขึ้น เมื่อความไหวดูเหมือนจะลดลง แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันกลายเป็นพฤติกรรมซ้ำๆที่สร้างความเสียหายมากกว่าประโยชน์ นิสัยนี้เรียกว่า ความเคยชินกับการจับแน่น ทำให้ร่างกายฝึกตอบสนอง เฉพาะกับการกระตุ้น แบบเฉพาะเจาะจงที่แรง เร็ว รุนแรง และไม่เป็นธรรมชาติ ผลลัพธ์คือ การสูญเสียความไวอย่างค่อยเป็นค่อยไป ปลายประสาทที่อวัยวะเพศ เมื่อถูกกดและเสียดสีมากเกินไปอย่างต่อเนื่อง จะเริ่มปรับตัวโดยการลดการตอบสนอง สิ่งที่เคยทำให้เกิดความสุข ตอนนี้แทบจะรู้สึกไม่ได้เลย นอกจากนี้การกระตุ้นแบบนี้ยังสามารถสร้างบาดแผลเล็กๆ บนผิวหนัง การระคายเคืองผื่นแดง หรือแม้กระทั่งความเจ็บปวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผิวที่บอบบางกว่า เช่นของผู้ชายวัยผู้ใหญ่ แต่ผลกระทบไปไกลกว่าร่างกาย ผู้ชายหลายคนเริ่มสังเกตว่าเมื่อต้องอยู่กับคู่นอน พวกเขาพบว่ายากที่จะตื่นเต้นหรือถึงจุดสุดยอด เพราะร่างกายถูกปรับสภาพให้กับการกระตุ้นที่ไม่เป็นธรรมชาติ สิ่งนี้อาจส่งผลต่อชีวิตส่วนตัว สร้างความหงุดหงิด และเสริมการขาดการเชื่อมต่อทางอารมณ์ วิธีแก้ไขไม่ใช่การเลิกช่วยตัวเอง แต่เป็นการปรับเปลี่ยนวิธีที่คุณทำ เริ่มต้นด้วยการคลายการจับ ตอนแรกอาจรู้สึกแปลกหรือไม่เข้มข้นเท่าเดิม แต่มันเป็นแค่เรื่องของการปรับตัว ใช้สารหล่อลื่นธรรมชาติที่ไม่มีกลิ่นหอม เพื่อลดการเสียดสีและปกป้องผิว หายใจลึกๆ ผ่อนคลายร่างกาย และเปลี่ยนจุดสนใจ อย่าคิดถึงการจบ แต่คิดถึงการรู้สึก สำรวจจังหวะต่างๆ พื้นผิว การเคลื่อนไหว เหมือนกับว่าคุณกำลังค้นพบร่างกายของตัวเองครั้งแรก เมื่อเวลาผ่านไป การฝึกฝนที่มีสติมากขึ้นนี้ ไม่เพียงแต่ฟื้นฟูความไว แต่ยังปรับปรุงการไหลเวียน ลดความเครียด และสามารถฟื้นฟูชีวิตทางเพศของคุณให้สมบูรณ์ และเชื่อมต่อมากขึ้น มีข้อผิดพลาดอีกอันหนึ่งที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลังพอๆกันที่ผู้ชายวัยผู้ใหญ่หลายคนทำโดยไม่รู้ตัว นั่นคือการเพิกเฉยต่ออารมณ์ของตนเอง ในขณะที่เชื่อมต่อกับร่างกาย เป็นเวลาหลายปี คนรุ่นเก่าเติบโตมาพร้อมกับความคิดที่เข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องเพศ ว่ามันเป็นสิ่งสกปรก ต้องห้าม หรือน่าอับอาย และแม้ว่าร่างกายจะแก่ลง ความเชื่อเหล่านี้ยังคงอยู่อย่างเงียบๆ มีอิทธิพลต่อวิธีที่เราสัมผัสตัวเอง ปรารถนาตัวเอง หรือปฏิเสธตัวเอง ผู้ชายหลายคนรู้สึกอับอายที่ยังมีความปรารถนาทางเพศ หรือรู้สึกไม่สบายใจกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ท้องที่นุ่มขึ้น ผิวที่หย่อนลง การตอบสนองที่ช้าลง พวกเขาสงสัยว่าควรจะยังช่วยตัวเองอยู่หรือไม่ มันปกติหรือเปล่า มันถูกต้องหรือเปล่า และความสงสัยนั้นกลายเป็นความตึงเครียด ความตึงเครียดกลายเป็นความเครียด และความเครียดดับความปรารถนา และความตื่นเต้น แต่มีความจริงที่เราต้องจำไว้ ความสุขไม่ได้มีอยู่แค่ในร่างกาย มันยังถูกสร้างขึ้นจากจิตใจและหัวใจด้วย ถ้าจิตใจของคุณเต็มไปด้วยความผิด ร่างกายคุณจะไม่สามารถผ่อนคลายได้ ถ้าอารมณ์ของคุณถูกกดไว้ การหายใจของคุณจะตื้น เลือดไม่ไหลเวียน พลังงานถูกบล็อก วิธีแก้คือ ความเมตตา การยอมรับตนเอง พื้นที่ทางอารมณ์ พูดกับตัวเองเหมือนที่คุณจะพูดกับคนที่คุณรัก ให้อนุญาตตัวเองในการรู้สึก หากคุณต้องการ หาคนที่จะคุยด้วย นักบำบัด แพทย์ หรือแม้กระทั่งเพื่อน ฝึกสมาธิ หรือเพียงแค่หายใจลึกๆ และตระหนักถึงสิ่งที่คุณรู้สึก ไม่มีความอ่อนแอในการต้องการความช่วยเหลือ มีความกล้าหาญในการมองตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ผมเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งอายุ หกสิบห้า ปี ท่านบอกกับผมว่า หมอครับ ผมรู้สึกผิดทุกครั้งที่ทำ รู้สึกว่าผมแก่เกินไปแล้ว ผมบอกท่านว่า คุณลุง ความปรารถนาไม่มีอายุนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต หลังจากที่ท่านเริ่มยอมรับตัวเองมากขึ้น ท่านก็บอกว่าชีวิตดีขึ้นมาก ทั้งในเรื่องส่วนตัวและความสัมพันธ์กับภรรยา เพราะเมื่อคุณปลดปล่อยภาระทางอารมณ์นั้นออกไป ร่างกายก็ตอบสนองด้วย ความปรารถนากลับมา ความสุขนุ่มนวลขึ้น และการเชื่อมต่อกับตัวเองกลายเป็นแท้จริง และสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตอนนี้ผมอยากพูดถึงเรื่องที่หลายคนกังวล นั่นคือเรื่องหัวใจครับ ผมได้รับคำถามบ่อยมากว่า หมอครับ การช่วยตัวเอง มันทำให้หัวใจวาย หรือเส้นเลือดในสมองแตกได้ไหม คำตอบคือ ถ้าทำอย่างถูกวิธีและมีสติ ความเสี่ยงต่ำมากครับ การช่วยตัวเองเป็นกิจกรรมทางกายภาพระดับเบาถึงปานกลาง คล้ายกับการเดินขึ้นบันได สอง ชั้น แต่ถ้าคุณมีโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูงที่ไม่ได้รักษา หรือเพิ่งหายจากอาการหัวใจวาย ควรปรึกษาแพทย์ก่อนครับ และคณะธรรม ถ้าคุณรู้สึกเจ็บแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก เวียนศีรษะมาก หรือมีอาการผิดปกติ ให้หยุดทันที และพบแพทย์ การฟังสัญญาณของร่างกายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ การช่วยตัวเองเมื่อทำอย่างมีสติ สามารถกลายเป็นมากกว่าการระบายความตึงเครียดอย่างรวดเร็ว มันสามารถเป็นการดูแลตนเองอย่างแท้จริง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ สิ่งสำคัญคือต้องสร้างสภาพแวดล้อม และกิจวัตรที่เคารพร่างกาย จังหวะของคุณ และความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความสะอาด ล้างมือให้สะอาดก่อนเริ่ม ถ้าใช้ผ้าขนหนู วัตถุ หรือพื้นผิวรองรับ ต้องแน่ใจว่าสะอาด ขั้นตอนต่อไปคือเลือกสถานที่ที่เงียบสงบ และเป็นส่วนตัวที่คุณสามารถผ่อนคลายได้ โดยไม่กลัวถูกขัดจังหวะ ความเป็นส่วนตัวของคุณสมควรได้รับพื้นที่ที่ปลอดภัย ใช้สารหล่อลื่นธรรมชาติที่ไม่มีกลิ่นหอม หรือสารเคมีที่รุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าผิวของคุณบอบบาง สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ป้องกันการระคายเคือง แต่ยังปรับปรุงประสบการณ์โดยการลดการเสียดสี ในประเทศไทยเรามีน้ำมันมะพร้าวที่ดีมากครับ ธรรมชาติและปลอดภัย ระหว่างการปฏิบัติให้ความสนใจกับสัญญาณของร่างกาย มีความไม่สบาย แสบร้อน ความดัน บวม หรือความเจ็บปวดที่คงอยู่หรือไม่ อย่าเพิกเฉยมัน นี่คือสัญญาณที่อาจบ่งบอกถึงการอักเสบ ปัญหาการไหลเวียน หรือแม้กระทั่งภาวะบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับต่อมลูกหมาก ในกรณีเหล่านี้ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ จำไว้ว่าไม่ใช่เรื่องของการทำให้สมบูรณ์แบบ แต่เป็นเรื่องของการทำด้วยความตั้งใจและความเคารพ การเปลี่ยนช่วงเวลานี้ให้เป็นพิธีกรรมของการเชื่อมต่อกับตัวเอง แม้จะสั้น สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในสภาวะทางอารมณ์ ความมีชีวิตชีวา และความนับถือตนเองของคุณ การฟังร่างกายของคุณ ดูแลมัน และเอาใจใส่มันด้วยความรัก ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นภูมิปัญญา เพราะแม้แต่การกระทำส่วนตัวนี้ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางของคุณ สู่วัยชราที่สมบูรณ์ เสรี และมีสติ คุณไม่ได้เสียหาย ไม่ได้ล้าสมัย คุณอยู่ในขั้นตอนใหม่ของชีวิต ขั้นตอนที่ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับอดีต แต่ใช้ชีวิตด้วยความมีสติมากขึ้น ตระหนักมากขึ้น และรักตัวเองมากขึ้น เมื่อเราโตขึ้น ร่างกายเปลี่ยนแปลง ใช่ครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเสื่อมถอย แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลง วิวัฒนาการ เรื่องเพศของคุณไม่ได้หายไป มันแค่ขอให้ใช้ชีวิตในรูปแบบอื่น ด้วยความนุ่มนวลมากขึ้น เวลามากขึ้น การเชื่อมต่อมากขึ้น บางทีนี่อาจเป็นขั้นตอนที่คุณสามารถรู้จักตัวเองได้จริง ๆ โดยไม่มีความเร่งรีบของวัยหนุ่ม หรือความคาดหวังจากภายนอก ความสุขไม่ได้หายไป มันแค่รอให้คุณเข้าหาด้วยมุมมองอื่น ด้วยความเมตตามากขึ้น ฉลาดขึ้น เสรีมากขึ้น ดูแลร่างกายของคุณเหมือนดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รักมันโดยไม่มีเงื่อนไข เพราะคุณสมควรที่จะรู้สึกมีชีวิต สมบูรณ์ และมีคุณค่าในทุกวัย และเมื่อคุณทิ้งความอับอายไว้เบื้องหลัง และโอบรับการยอมรับ ความเป็นอยู่ที่ดีไหลลื่น พลังงานกลับมา และคุณฟื้นคืนพลังในการเพลิดเพลินกับชีวิตส่วนตัวในแบบของคุณเอง นี่ไม่ใช่จุดจบของอะไร แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับตัวเอง และนั่นครับ เป็นการกระทำแห่งความกล้าหาญ ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กดไลค์เพื่อให้คนอื่นๆ ได้เห็นนะครับ และถ้าคุณมีคำถามหรืออยากให้ผมทำเนื้อหาเรื่องอะไร แสดงความคิดเห็นด้านล่างเลย วิดีโอหน้า ผมจะพูดถึงเรื่องสุขภาพทางเพศของผู้หญิงหลังอายุ หกสิบ เพราะหลายคนถามมา ถ้าสนใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สุขภาพดีนะครับทุกคน